เฮ้ยรอด้วย
พี่ไม่รู้นะว่าน้องเจอปัญหาอะไรมา แต่อย่าตากฝนแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่สบายนะ วันนี้มันอาจจะหนักหนาหน่อย แต่ปัญหามันก็เหมือนฝนนี่แหละ บางวันฝนก็ตกหนัก พายุเข้า หรืออาจจะน้ำท่วม แต่เชื่อพี่เถอะ มันจะต้องมีวันที่ฝนหยุดนะ
ตอนนั้นเราอะเศร้ามาก แต่คุณวาฬก็เข้ามาเป็นความสุขของเราอะ เราขอบคุณคุณวาฬมากๆเลยนะ ที่ทำให้เราตั้งสติได้ แล้วเราก็ตั้งใจจะมาขอบคุณคุณวาฬตัวเป็นๆอะ พอมาก็ไม่เจอใครเลย โทษนะคะ
อ้าวมาซื้ออะไรลูก
พอดีหนูเอาร่มมาคืนนะคะ เมื่อคืนมีพี่สาวคนหนึ่งให้หนูยืม
อ๋อวาฬให้ยืมไปเหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนั้นเลยนะ
แล้วพี่เขาอยู่ไหมคะ
วาฬไม่อยู่จ้ะเขาย้ายไปอยู่หอแถวมหาลัยแล้ว
แต่เราก็ตั้งใจใช้ชีวิตนะ ตั้งใจเรียนสอบเข้ามหาลัย มาเป็นอาจารย์มหาลัยใกล้ๆตรงเนี้ย เพื่อรอเจอคุณวาฬเลยอะ
10 ปีเลยนะ
ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะ